สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Facebook นะครับ วันนี้นะครับผมจะมา ซ่อมพัดลมให้เพื่อนได้ดูกันช่วงหน้าร้อนเนาะพัดลมอาจจะเสียนะครับพ่อบ้านที่อยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำก็เอาพัดลมมารื้อซ่อมดูนะครับ อาการก็จะมีตั้งแต่ใบไม่หมุน แกนติด ซีเสื่อม ปุ่มกดไม่ได้พัดลมเงียบ หรือพัดลมมีเสียงดัง อาอาการเหล่านี้เราสามารถซ่อมเองได้นะครับ อย่างปลอดภัย เดี๋ยวดูคลิป เดี๋ยวจะมีเคสต่างๆ ให้เพื่อนได้ดูกัน เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ เป็นพัดลมฮาตาลิรุ่นใหญ่นะ ตัวนี้ผมเคยซ่อมไม่มีแรงไปแล้วนะ แต่ว่าอาการต่อมาก็คือปุ่มมันกดไม่ได้นะครับ นี่ กดกดแล้วกดได้นะ แต่ว่ามันติดแค่เบอร์เดียวนะครับ มันติดแค่เบอร์เดียว แล้วเบอร์อื่นมันจะไม่ติดเลย ถ้าอาการนี้มันจะเป็นที่ เอ่อถ้ากดได้นะครับ มันก็จะเป็นที่เรื่องของสกปรกหรือว่าตัวสัมผัส นะครับ อาจจะเสียตัวนี้ซ่อมไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเรามาลื้อดูกัน ตัวนี้ก็จะเป็น กีบล็อกสองข้างอยู่อย่างนี้เนาะนี่ สามข้างตรงนู้นแต่เราดึงข้างไหนข้างหนึ่งกันได้ ดึงสองข้างนี่กดกดแล้วก็ดึงดึงตรงนี้นะ จับตรงนี้ไว้นะครับนี่ครับ มันก็จะหลุดออกมา พอดึงออกมาเสร็จนะครับ เราก็จะเห็น น็อตอยู่ประมาณ สามตัวนะครับ ซึ่ง เราใช้ไขควงก็ได้นะ พยายามเอามันออกมานะครับผม ผมใช้สว่านนะเพื่อความรวดเร็วในการ รื้อให้เพื่อนได้ดูกัน ครับก็ เสร็จแล้วแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้นะ ดึงออกมาก็จะไม่มีอะไรครับมีแค่ปุ่มกดนะครับ จะลืมถอดปลั๊กนะครับใส่รองเท้าหาอะไรรองพื้นด้วยนะครับถ้าอยู่ที่พื้นปูนนะครับเพื่อนครับ ตอนนี้เด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับเป็นการสาธิตให้เพื่อนที่เป็นผู้ใหญ่นะครับมีความรับผิดชอบนะครับได้ดูกัน สังเกตว่า ปุ่มนะครับเวลาเรากดเนาะ อ่า มันจะมี เลือกเรียกว่าตัวสัมผัสอยู่ตรงนี้ นี่นะเวลาเรากดกดออกปั๊บนี่มันจะเด้งตามนะนี่ นี่ กดเบอร์ไหนมันก็จะเด้งตามอย่างเงี้ย นี่ นี่ครับ ปึ๊บ ทีนี้เวลาเราใช้งานไปนานๆนะครับจุดสัมผัสเหล่านี้เกิดฝุ่นเกาะ หรือเกิด น้ำมันเกาะนะครับทำให้พัดลมเราหมุนไม่ครบเบอร์ ตัวนี้ง่ายมากนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ครับสำหรับตัวช่วยของผมก็จะมี ไม้ปั่นหูนะครับ เราก็คัดสรรมาจากสามอันครับแน่นอนครับเพื่อนๆคงคิดออกแล้วใช่ไหมว่าผมต้องเอามามาเช็ดแน่นอนแต่ว่าถ้าเช็ดเราต้องมี ไม่ไฮเตอร์ก็น้ำยาล้างห้องน้ำแบบนี้นะเพื่อนๆนี่ นี่นะแล้วก็ เปิดออกมานะครับแล้วก็ เอาใส่ที่ไม้ปั่นหูนะ ใส่สัก นิดเดียวก็พอ เดี๋ยวผมจะใส่ดูนะนี่ให้มันเป็นเขียวๆมันเป็นเขียวๆนะ นี่ใส่นิดเดียวก็พอ ค่อยๆใส่นะครับแต่มันหกทิ้งเสียดาย ปึ๊บนั่น พอได้แล้วอย่างนี้แล้วนะ แล้วก็เอาจุดสัมผัสที่ที่เราเห็นเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ใช้วิธีการแย่เข้าไปด้านในนะครับแล้วก็ ถูถูมันนะ ทำไมถึงต้องใช้น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยมันมันจะกัดได้ดีกว่าแฟบหรือสไลด์นะครับ นี่ครับ นี่ครับมันจะกัดคราบสกปรกได้ดีกว่านี่ครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะเหลืองเลยครับแต่ตรงเรายังไม่เช็ดนี้จะออกมนๆนะ เดี๋ยวเราเช็ดให้มันนี่ครับนี่ครับจะ ใสสะอาดทันทีนะครับนี่ นี่นะ นี่นะเพื่อนดูนะ นี่ครับจะใสสะอาดทันทีเลย นี่ก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่แสนง่ายนะครับสำหรับพ่อบ้านนะครับแม่บ้านก็ทำได้เหมือนกัน นี่ปุ่มนี้ยังดำอยู่เลยนะเดี๋ยวผมจะเช็ดให้ดูนะ นี่ นี่ครับมันจะขาวขึ้นมาทันตาเห็นเลยครับนี่ นี่ครับนี่แหละคือสาเหตุที่ผมใช้ น้ำยาล้างห้องน้ำนะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะนี่เช็ด นี่คือการซ่อมที่ง่ายดายนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ซ่อมเนาะก็ใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ หาเงินได้ด้วยนะครับถ้าทำเป็นแล้วนะครับ นะครับบางคนก็ไม่มีเวลาทำเนาะเอามาให้เราซ่อมเราก็ได้ตังค์นะครับ นะครับ นี่ครับเห็นไหม นี่ครับทุกปุ่มใสสะอาด นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเรากดตั้งแต่เบอร์เบอร์นี้เลยนะเบอร์นี้ก่อนเนาะ เสร็จแล้วเราก็ไปเสียบปลั๊กนะครับ กับเสียบปลั๊กเสร็จเราก็จะเห็นว่าพัดลมหมุนปกติแล้วนะ แล้วก็ เบอร์ต่อไปนะครับ เราก็ต้องถอดปลั๊กออกก่อนนะครับก่อนจะกดเบอร์ต่อไปนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของไฟนะครับผม ถอดเบอร์เสร็จแล้วเราก็มากดเบอร์สองครับนี่ กดเสร็จนะครับเพื่อนๆก็เสียบปลั๊กต่อนะครับนี่ ครับ ก็เราไปดูที่ใบนะครับหมุนหรือเปล่า โอเคเบอร์สองก็หมุนนะครับ โอเคเราก็ถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กแล้วก็ทำการกดเบอร์สามเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งอันแรกปุ๊บ กดเบอร์หนึ่งเสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กต่อนะครับ โอเคเราไปดูที่ใบครับผม นี่ครับใบหมุนปกตินะครับ ก็ประกอบเลยครับผมก็สรุปถอดปลั๊กครับผม ถอดปลั๊กเสร็จเราก็ มาดูว่ามีขี้ฝุ่นเกาะไหมนะครับก็ออกนิดนึงนะครับสำหรับข้างๆเนาะ เดี๋ยวมันจะเข้าไป อุดตรงที่เราทำเมื่อสักครู่เนาะแล้วก็เฉล็ดสะบัดออก โอเคเอาอะไรก็ได้นะครับปัดออกไม่ให้มีหยากไย่หรือขี้ฝุ่นเกาะติดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ในนี้ก็เช่นกันนะครับผม ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ทำการ ประกอบ เข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับ ก่อนประกอบเราต้องเช็ดให้สะอาดก่อนนะเพราะว่าขี้ฝุ่นพวกนี้เขาก็จะไปเกาะใหม่อีกรอบนึง เผื่อเราใช้ไปนานนะหรือลูกค้าเขาใช้ไปอาจจะ ไม่นานอาจจะเป็นอีกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับก็คือ ฝาปิดนะครับเขาก็จะมีฝุ่นเกาะแบบนี้เนาะ นี่ครับแล้วก็เอาผ้าเช็ดให้เขาหน่อยนะครับ นะครับเช็ดให้สะอาดเลยนะครับ นี่คือการเก็บงานอย่างละเอียดนะครับ นะครับ เท่านี้เองนะครับ ครับก็กรอบเสร็จเทสให้ลูกค้าอีกรอบนึงครับกดเบอร์ครับผมนี่ครับ หมุนปกตินะครับเบอร์สองครับหมุนเบอร์สองก็แรงนะครับเบอร์สามแรงขึ้นนะครับโอเคนะครับผม เราก็มีพัดลมใช้อย่างสบายๆนะครับสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ถ้าซ่อมเองก็ลืมถอดปลั๊กทุกครั้งเด็กๆอย่าลอกเลียน <coughs> เลียนแบบนะครับ <coughs> ถ้าผมมีคลิปอะไรดีๆก็จะนำมาฝากเพื่อนๆอีกในคลิปต่อๆไปคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ